เอาละครับ สวัสดีครับทุกคน วันนี้เรามาพบกับ OverTopup ร้านเติมเกมที่ผมไว้วางใจ เรียกว่าสะดวกรวดเร็วปลอดภัยเปิดมานานจดบริษัทชัดเจน ก็พลาดไม่ได้ เพราะว่าถูกกว่าเติมเองมากๆนะครับ ถ้าใครสนใจทักลิงก์ด้านล่างได้เลย บอกว่ามาจากผมเผื่อเขาลดให้ ขอให้สนุกกับการเล่นเกมนะครับ
เอาละครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยครับพบผมกันซีลอตและวันนี้อยู่กับ Wuthering Waves นะครับวันที่ผมอัดคลิปนี้อีกเพียงแค่ 5 วันก็จะเปิดเกมอย่างเป็นทางการแล้วนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องมาดู tier list กันหน่อยนะครับโดยเกมแบบนี้ tier list เราจะจัดแค่ครั้งเดียวไม่ได้หรอกแต่ว่าเรามาดูซิว่าแนวความคิดของเว็บไซต์ที่จัด tier list กันเนี่ยเขามองตัวละครเป็นยังไงและตัวไหนน่าจะหาน่าจะสุ่มมาเก็บเอาไว้เริ่มต้นมากที่สุดนะครับ โดยเว็บไซต์ที่ผมพาทุกคนเข้ามาดูนะครับ ชื่อว่า Wuthering Lab นะครับหรือว่าเว็บไซต์บนหน้าจอนี้เลยนะก็เป็น wuthering lab.com นะครับซึ่งทางเว็บไซต์ก็ได้กล่าวไว้แล้วว่าเขาจัดจาก การเล่น close beta 2 นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็อาจจะมีการปรับเปลี่ยนหรือเปลี่ยนแปลง tier list นี้ในตอนที่เกมเปิดนั่นเองแต่เราจะมาเจาะลึก ลงไปอีกว่า เขาพูดมาเนี่ยน่าสนใจและท่านผู้ชมเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยยังไงก็เมนบอกได้เลยนะครับ โดยเลื่อนลงมา tier list วันนี้เนี่ยจะเห็นว่ามีตัวละครทั้ง4ดาวและ5ดาวเนี่ยให้ดูเยอะแยะมากมายเลยแต่ว่าเราจะดูแค่ S กับ SS 2 บรรทัดแรกเป็น6ตัวละครที่ ในเมื่อทางต่างประเทศอวยกันมาเนี่ย แล้วพวกเราจะสนใจกันหรือเปล่าแต่ไม่นับตัวอวยในแถวของ A ไปจนถึง C นะครับใครที่ชอบเนี่ยก็จัดกันได้ไม่มีปัญหาแต่ว่าผมเอามาขยายให้ฟังเฉยๆนะครับ เรามาดูในส่วนของแถว S กันก่อนเลยแล้วกันนะครับเอาละครับตัวละครแรกก็จะเป็น Jianxin นะครับซึ่งตัวละครนี้ก็จะมาในแบบสาวจีนน่ารักมาเปิดตัวจากการเสิร์ฟอาหารซึ่งตัวละครตัวนี้นะครับก็เรียกว่าเป็น Resonator ธาตุ Aero หรือธาตุจะเรียกบ้านๆว่าธาตุลมก็ได้นะครับ อาวุธที่ใช้ก็จะเป็นคล้ายๆกับสนับหรือว่าอาวุธประชิดตัวนั่นเอง โดยทักษะที่เธอใช้เนี่ยการทำงานเนี่ยคล้ายกับว่าเวลาที่เธอกดท่าทางต่างๆเนี่ยจะมีการ parry เวลากดค้างจะสามารถปัดป้องสำเร็จแล้วสวนกลับด้วย damage เป็นธาตุลมหรือธาตุ Aero นะครับ สร้างความเสียหายแบบ Aero เมื่อเวลาเราปล่อยท่าทางต่างๆอย่างเงี้ยครับจะเป็นการใช้กับเรียกคล้ายๆกับกำลังภายในยังไงอย่างนั้นเลยนะครับก็จะเป็นการต่อสู้แบบประชิดซะส่วนใหญ่ แต่ว่าไม่ได้นะซัดอย่างเท่นะครับใครที่ชอบสาวแบบ เท่หน่อยๆนะ แบบสายเข้าไปคุกวงในอะไรอย่างเงี้ยก็
Only steam shoots from elusive tear
เรียกว่าพลาดไม่ได้นะ ครับ ตัวละคร
perched atop
เขาให้เป็น Tier S ในช่วงเริ่มต้นเลยนะครับ
will suffice.
ซึ่งผมบอกเลยว่า เราดูความชอบของเราเป็นหลักก็ได้นะครับ แล้วใช้ความสามารถในการต่อสู้เอานี่ครับ
Tea must be roasted with ancient Uria wood.
เชียนชินนะครับ จะ เป็นการต่อสู้แบบประชิดตัวนะ
Hailing
แล้วก็จะมี
with ferocious.
ลูกบอลเนี่ยจะเป็นเก็บได้ถึง 120 stack นะครับ เป็นสถานะชินะครับ ซึ่งเวลาเก็บเนี่ยก็จะสามารถปลดล็อก skill ต่างๆ ในการต่อสู้นะครับ มากกว่าที่ทุกคนเห็นนะ เกมนี้ไม่ใช่การกด ต่อยจาก skill อย่างเดียวแล้วดูสิครับ มีทั้งเคาน์เตอร์ มีทั้ง parry ในการที่จะต่อกรกับผู้ต่อสู้ถ้าจบก็สวยมากๆเลยนะครับ เรียกว่า ตัวละครนี้เป็นหนึ่งในตัวละครที่ผมเนี่ยชอบมากๆเลยนะครับท่านผู้ชมใครชอบก็มาเม้นคุยกันได้นะครับ นี่ธาตุลมนะครับ ก็ ไปดูตัวละครต่อไปครับสำหรับ Jianxin ผมก็บอกเลยว่า จดไว้แล้วนะครับ เดี๋ยวเจอกันแน่ ตัวละครต่อไปนะครับ ผมจะ ขอออกเสียงว่า calcharo แล้วกันนะครับ มีหลายช่องออกเสียงกันคนละแบบนะครับ แต่ผมได้ทำการไปแปลภาษาจีนมานะครับ อ่านว่า calcharo นะครับ โดยตัวละครนี้เนี่ยก็จะเป็นตัวละครที่เป็นธาตุไฟฟ้านะทุกคนครับ และต้องบอกก่อนเลยว่าเหมือนจะเป็นธาตุไฟฟ้าที่แรงที่สุดในเกมในตอนนี้เลยนะ ใครที่ชื่นชอบพ่อหนุ่ม สุดซึนนะครับ ดาบยาวๆเนี่ยผมว่ามันคล้ายๆกับเซฟิรอสใน Final Fantasy 7 เลยนะครับ โดย calcharo นะครับเป็น Resonator ธาตุไฟฟ้านะครับ ระดับ 5 ดาวแน่นอนนะครับ ทรงโหดขนาดนี้นะ โดยอาวุธที่เขาใช้จะเป็นอาวุธที่ชื่อว่า Broad Blade นะครับ ก็เหมือนกับดาบยาวนั่นแหละครับนะนี่ฮะจะเห็นว่าเขาเนี่ย ใช้ดาบยาวๆฟันเหมือนกับ ดาบของเซฟิรอสเลยนะ โดยทักษะการที่เขาใช้ต่อสู้นะครับ หรือเรียกภาษาอังกฤษว่า extermination order นะครับ โดยในเนื้อเรื่องระบุว่า calcharo เนี่ยจะเหวี่ยง Broad Blade นะครับ เพื่อโจมตีเป้าหมายให้สร้างกระแส ความเสียหายด้วยกระแสไฟฟ้านะครับ Resonance เขาเนี่ยสามารถไล่ได้ถึง 3 ครั้งติดต่อกัน ถ้า หากว่าเราไม่ไล่เนี่ยก็จะติด cooldown skill ของเขาการโจมตีหนักก็สามารถที่จะเปลี่ยน ท่าทางการโจมตีเนี่ยไปเป็นแบบต่างๆได้ด้วยนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราจะไปลงลึกตอนเกมเปิดกันอีกทีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนรูปแบบการโจมตีปกติไปเป็นแบบหนึ่ง การเปลี่ยนรูปแบบการโจมตีหนักไปเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับทำให้เขามี stance การต่อสู้หลากหลายมากถ้าหากว่า เรียกว่าเหมือนมีหลายร่างนะ แล้วก็การโจมตีเนี่ยต่อเนื่องรุนแรงด้วยพลังโจมตีสายฟ้านะครับ โดย skill ติดตัวของเขาเนี่ยก็ส่วนใหญ่แล้ว เวลาที่เขาไล่โจมตีหนักแล้วเปลี่ยนสถานะเป็นต่างๆเนี่ยก็จะเป็นพวก buff เพิ่มโจมตี อะไรแบบนี้นะครับ หรือลดพลังป้องกันของคู่ต่อสู้นั่นเองนะครับ ก็เน้นเป็นตัวโจมตีสายสาวฟันต่อเนื่องรัวๆ คนที่เป็นคนแบบแนวเข้าไปบู๊ไปบวกฟันมันๆเนี่ย ตัวนี้ก็เรียกว่าเป็นหนึ่งในตัวละครที่โคตรน่าลองเล่นเลยครับ และผมมั่นใจว่ามัน meta แน่ๆนะ ทางเว็บไซต์ก็ให้เป็น Tier S เท่านั้นนะครับ ก็เดี๋ยวต้องมาดูกันต่อไปว่า เราจะให้เขาอยู่ tier อะไรนะครับ ก็ไปดูตัวละครต่อไปกันได้เลยครับ ตัวละครต่อไปก็ขอเรียกน้องสุดแสนจะสดใสมาให้ดูนะครับ หรือน้อง encore ออกเสียงก็แล้วแต่ถนัดเลยนะครับ ก็ เป็นน้องที่ผมสีชมพูแจกความสดใสในโลกอันมืดมนของ Wuthering Waves นะครับสำหรับผมเนี่ยน้องก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่ผมก็อยากได้อีกเช่นกันนะครับ โดยน้องเนี่ยเป็น Resonator ธาตุฟิวชั่นนะครับ เป็นตัวระดับ 5 ดาวเนาะ อาวุธที่ใช้เป็นRectifier นะครับ หรือเป็นทักษะการใช้ skill สะท้อนกลับเหมือนกันนะครับ โดยน้องเนี่ยจะมีตัวละครเสริมที่เห็นไหมบนหน้าจอจะมีน้อง Thermal Woolly นะครับ โดยในเกมเนี่ยจะเรียกว่า Cloudy และก็ Cosmos นะครับ ในส่วนของเนื้อเรื่องอีกครั้งนะครับ ก็การโจมตีเป้าหมายจะใช้รังสีอุณหภูมิสูง เพื่อเกิดความเสียหายจากการฟิวชั่น ซึ่ง Cloudy และ Cosmos เนี่ยจะรวมตัวกันเพื่อสร้างการโจมตีความสร้างความเสียหายต่างๆ ถ้าเราใช้ skill Thermal Woolly อีกครั้งนะครับ โดย skill ของน้องเนี่ยก็จะเป็นการโจมตีสร้าง damage fusion นั่นแหละนะครับ ซึ่ง skill ติดตัวหลักๆของน้องนะครับ จะมี2 skill นะครับ เหมือนกับตัวละครอื่นเลยนะ ซึ่งน้องเนี่ยส่วนใหญ่แล้วจะเป็นการ skill ที่ถ้าหากว่าเราเนี่ย เช่นเลือดมากกว่า 70% จะทำให้ damage เราเนี่ยแรงขึ้น 12% อะไรแบบนี้นะครับ ส่วน skill ที่2นะครับ ก็จะเป็น skill ประมาณว่า damage bonus เพิ่มขึ้นเป็นเวลา 10 วิ ถ้าหากว่าใช้ตัว Rampage หรือว่าเราอ่ะจะใช้ buff สู้กันคู่กับน้องทั้งสองนะครับ อันหนึ่งก็จะเป็นแบบแสดงความโกรธเวลาเลือดเยอะอีกอันหนึ่งก็จะเป็นการ buff เชียร์อะไรประมาณนี้ครับไม่ง่าย ซึ่ง ก็เป็นตัวละครเพลินๆ แล้วก็มีน้องเป็นเพื่อนในการต่อสู้ 2 ตัวผมก็ชอบนะ ตัวละครนี้ก็น่าสนใจครับ ซึ่งเว็บไซต์นี้ให้เป็น Tier S อีกแล้วนะท่านผู้ชมครับ ไม่มีต้องพูดอะไรมากครับ เข้าใจง่ายมากๆตัวนี้ไปดูตัวต่อไปกันเลยครับ
There's war. Encore's story has just begun.
ตัวละครต่อไปนะก็เป็น Jiyan นะครับ ซึ่งก็เป็นตัวละครสาย damage สายสาวฟันอีกเหมือนกันนะครับ คล้ายคลึงกับ calcharo นะครับ แต่ว่า Jiyan เนี่ยเป็น Resonator สาย Aero อีกเช่นกันนะครับ ก็จะไปเหมือนกับน้อง Jianxin นะครับ ซึ่ง ตัวละครของ Jiyan เนี่ยจะเป็น Resonator Aero ใช่ไหมครับ อาวุธที่ใช้ก็เหมือนกันเลยครับ กับทางด้านของ calcharo นะครับ เป็น Broad Blade นะ ในเกมนี้จะเรียกดาบนี้ว่า Broad Blade นะครับ ซึ่งของเขาจะเป็น skill ที่ชื่อว่า Wind Queller นะครับ โดยถ้าที่เราดูบนหน้าจอนะครับ จะเป็นท่าพุ่งไปข้างหน้าระยะหนึ่ง แล้วก็จะสร้างความเสียหายธาตุลมหรือ Aero นะครับ ทักษะนี้เนี่ยมันใช้กลางอากาศได้ด้วยนะ แล้วก็การปล่อยเสียงก้องของเขาหรือ skill ของเขาเนี่ยจะชื่อว่า Emerald Storm นะครับ ซึ่งเวลาที่เขาไล่แล้วเนี่ยจะเข้าสู่โหมด ชิงหลุงนะครับ ซึ่งในโหมดนี้จะเป็นการโจมตีพื้นฐานหรือว่าจะเป็นโจมตีหนักเนี่ยจะมีการไล่หอก of ชิงหลุงมานะครับ ซึ่งโจมตีต่อเนื่องเป็นเวลา 3 ครั้งนะครับ การความเสียหายก็เป็นธาตุลมทั้งนั้นนะครับ ซึ่ง ความเสียหายนี้จะเป็นความเสียหายจากการโจมตีหนัก ซึ่ง skill ติดตัวเขาเนี่ยก็ มี 2 อันเหมือนกันนะครับ โดย skill ติดตัวแรกเนี่ย เวลาที่เขาไล่นะครับ ไล่ skill Technical Strike ซึ่ง skill เนี่ย Technical Strike เนี่ยก็จะเป็น skill แบบ การฟันทั่วๆไปนี่แหละนะครับ แต่ว่าเป็นการฟันมาจากการสวิชนะครับ ซึ่ง เป็นการทิ่ม ตัวละคร ศัตรูเนี่ยจากกลางอากาศนะทุกคนเห็นไหมฮะเงื่อนไขการใช้ก็ไม่ได้ง่ายซะทีเดียวนะครับ เวลาใช้เสร็จปุ๊บเนี่ย damage จะเพิ่มขึ้นเนี่ย 10% เป็นเวลา 15 วินาทีเลยนะ เอาเป็นว่า ถ้าใครอยากจะเล่น Jiyan เนี่ยก็จะต้องฝึกใช้การโจมตีกลางอากาศผสมผสานเข้าไปด้วยนะครับ โดย skill ติดตัว skill ที่ 2 นะครับเขาเนี่ยจะโจมตีเป้าหมายแล้วคราวนี้ cri damage เขาจะบวกเพิ่ม damage ขึ้นนะครับ เอาง่ายๆดื้อๆเลยครับ เป็นเวลา 8 วินะครับ ซึ่ง ก็ skill ติดตัวเนี่ยก็จะมากมายนะครับ ความแรงทั้งนั้นนะไม่มีเรื่องอื่นเลย เดี๋ยวเราจะมาลงลึกอีกทีนึงอยู่แล้วนะครับ ตอนที่เกมเปิดเนี่ยเดี๋ยวต้องมารีวิวตัวละครเรียงตัวเลยนะครับ เพื่อเจาะลึก skill อีกเพราะว่าแหมมันไม่ง่ายนะครับ skill เนี่ยแต่ละตัวเนี่ยฟันแต่ละที บางตัวต้องใช้กลางอากาศเพื่อปลดล็อก skill passive บางทีก็ต้องเป็นนั้นนู่นนี่โน่นสวิตช์ก่อนถึงจะใช้ skill นี้ปลดอันนี้ได้ เรียกว่าก็เป็นเสน่ห์ของเกมนี้แหละครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวละครต่อไปกันขึ้นไปดูตัวละครระดับ ที่เว็บไซต์นี้ให้ Tier SS นะครับ นี่ก็เป็น Jiyan ก็เป็นตัวสุดท้ายที่ Tier S ไปดูตัวต่อไปครับ และตัวละครที่ชื่อว่า Yinlin ทางเว็บไซต์ให้เป็น Tier SS หรือ Tier God เลยก็ว่าได้นะครับ ก็มาดูกันนะครับว่าเธอเป็นยังไงนะครับ โดย Yinlin นะครับเป็น Resonator ธาตุไฟฟ้าแฮะเป็นระดับ 5 ดาวนะครับ อาวุธประเภทเรียกกระแสไฟฟ้านะครับ ทักษะการสั่นพ้องของเขาเนี่ยจะชื่อว่า Magnetic Roar นะครับ โดยเมื่อกี้เห็นน้องหยิบหุ่นขึ้นมาไหมฮะด้านที่เป็นหุ่นเชิดที่อยู่ที่มือทางขวานะครับ อันนี้เนี่ยชื่อว่า Substring นะครับ สร้างความเสียหายไฟฟ้าจากเป้าหมายเนี่ยทำให้เขาเนี่ยเข้าสู่สถานะแม่เหล็กได้จากการสู้กับน้องนะครับ นี่ตุ๊กตาน่ารักอยู่นะ ผมชอบอยู่นะ ก็เป็น skill ทั่วๆไปน่ะมีการเข้าสู่สถานะแม่เหล็กเป็นเวลาเท่านั้นเท่านี้ ซึ่งเชือกที่ดึงเนี่ยครับจะสามารถ ปลดไปปลดมาระหว่างสถานะแม่เหล็กการโจมตีพื้นฐานระหว่างหลบหลีกก็จะกระตุ้นให้เกิด skill หรือการโจมตีความเสียหายต่างๆนะครับแล้วก็โจมตี4ครั้งก็จะเป็นธาตุไฟฟ้าเหมือนคล้ายๆกันกับตัวอื่นนะครับ โดย skill ติดตัวที่น่าสนใจนะครับเนื่องจากว่า skill ตี basic กับ skill ตีหนักเนี่ยมันจะคล้ายๆกันนึกออกไหมฮะก็เดี๋ยวเรารอเกมเปิดเราค่อยไปเจาะลึกทีเดียวผมก็เลยจะเน้นย้ำเรื่อง skill passive ให้ว่าน่าสนใจแค่ไหนมากกว่านะครับ โดย skill passive แรกนะครับก็จะปล่อย Magnetic Law จาก Resonance Skill ที่ผมพูดไปเมื่อกี้แหละเมื่อปล่อย Magnetic Law เสร็จแล้วเนี่ย Yinlin นะครับก็จะเพิ่ม cri อันนี้จะเป็น cri rate นะครับเป็นเวลา 5 วิ 15% ก็จะแตกต่างจาก Jiyan เมื่อกี้นะครับที่เพิ่มแรงแต่ว่าเนี้ยจะเป็นเพิ่มโอกาส cri เขาเรียกว่าเป็นตัวชัวร์นะครับนะโดย skill ที่2นะครับ Deadly Focus นะครับเป็น skill passive ที่เมื่อเราใช้Resonance Skill Lightning Execution ไปแล้วเนี่ย ก็ จะแรงขึ้นนะครับ damage จะแรงขึ้นเมื่อโจมตีเป้าหมายที่ติด Mark Sinner Mark อยู่ Yinlin นะครับจะโจมตีแรงขึ้น 10% เป็นเวลา 4 วิเมื่อ skill นี้ติดเห็นไหมครับว่าเงื่อนไขการใช้เนี่ยมันก็จะมีเงื่อนไขให้เลือกใช้แหละว่าจะติดไม่ติดอย่างเช่น skill Magnetic Law หรือว่า skill ต่างๆที่โจมตีเนี่ย skill Magnetic Law บนหน้าจอก็จะคือกด E เห็นไหมฮะซึ่งเดี๋ยวอันนี้ผมจริงๆนะเดี๋ยวผมมาเจาะลึกให้อีกทีนึงเอาเป็นว่าตัวละครเนี้ยไอ้เรื่องพวกนั้นนะเอาจริงๆนะผมว่าไม่สนใจหรอกผมสนใจว่าผมเปิดได้แล้วได้เล่น แม่สาวผมแดงนะผมสนใจเรื่องนั้นมากกว่านะครับ แต่เดี๋ยวผมจะมารีวิวละเอียดอีกทีนึงก็แล้วกันนะครับ อย่างเช่นไอสถานะของ skill ติดตัวตะกี้เนี่ยอย่างเช่นLightning Execution เนี่ยก็จะ เวลาที่เราใช้ Magnetic Law ใช่ไหม มันก็จะ combo กันต่อเนื่องไปอีกหลายอย่างนะครับ การสะสมการโจมตีการหลบอย่างเงี้ยมันก็จะติดสถานะแตกต่างกันออกไปนะครับซึ่งแต่ละตัวละครเนี่ยเดี๋ยวเรามาเจาะลึกอีกทีครับเอาเป็นว่า ชอบกันไหมล่ะนะครับผมชอบนะตัวละครเนี้ยเรียกว่า หนุ่มๆเก่งๆเยอะนะ ผมจะเลือกตัวละครโลเวอร์เป็นผู้ชายนะครับแล้วผมจะหาสาวๆมาลายล้อมซะหน่อยนะท่านผู้ชมครับนี่ ยิ่ง ทรงเจแบบนี้ถูกใจใช่เลยนะครับ ไปดูตัวละครสุดท้ายของคลิปนี้กันครับระดับ SS อีกเช่นกันสำหรับเว็บไซต์นี้ ไปครับ ตัวละครสุดท้ายนะครับน้อง verina นะครับซึ่งอันนี้เป็นตัวละครระดับ Tier SS ตัวสุดท้ายของคลิปนี้ผมก็ขออนุญาตเล่าประวัติให้ยาวกว่าตัวอื่นหน่อยก็แล้วกันนะเพราะว่าน้องเนี่ย น่ารักแล้วก็ ถูกใจสาย มุ้งมิ้ง ดุกเด็กดูดุกดิกน่ารักนะครับ เป็นตัวละครธาตุ Spectro นะ ซึ่งเป็นตัวระดับ 5 ดาวนะ อาวุธเหมือนกับน้อง encore นะครับ ก็คือเป็น Reactifier นะ ทักษะสะท้อนของเขาหรือ skill เนี่ย ชื่อว่า Botany Experiment นะครับ น้องเนี่ยจะรวบรวมพลังไปข้างหน้าทำให้พืชบางชนิดโตอย่างรวดเร็วและสร้างความเสียหาย Spectro ภายในระยะนะครับเนี่ยเห็นไหมเห็นพืชที่ขึ้นตรงพื้นบนหน้าจอไหมครับ ก็จะสร้างพื้นปล่อยใส่กับ skill นะแล้วก็ heal ได้ด้วย ซึ่ง skill เนี่ยมันเขียนไว้ว่า เวลาสร้างความเสียหายในขณะนั้นก็จะฟื้นฟูเลือดให้กับสมาชิกที่อยู่บริเวณใกล้เคียงไปด้วยนั่นเองนะครับ ก็เนี่ยเรียกว่าเป็นเขาเรียกว่าเป็นกึ่งรุกกึ่งรับได้นะครับ โดยประวัติของน้องก็แล้วกันนะ เอาประวัติของน้องก่อนน้องเนี่ยเป็น ในเรื่องราวของน้องเนี่ยจะออกเดินทางไปคณะสำรวจนะครับ ชื่อว่า Pronia Association นะครับ เป็นครั้งๆ ไม่ได้ไปเดินทางบ่อยนะ โดยน้องเนี่ยไม่ได้สู้เก่งอะไรนะครับ ในถ้าเราดูเนี่ยน้องจะเป็นกึ่ง support มากกว่านะครับ เขาจะในเนื้อเรื่องเขาจะเป็นคอยดูแลจัดการสิ่งต่างๆ มากกว่านะ แต่ว่าประสบการณ์ของน้องในการดูแลแมกไม้หรือพืชพันธุ์ต่างๆ เนี่ย เขาก็เอาทักษะมาประยุกต์ใช้ในการ ช่วยนะครับสมาชิกต่างๆนะครับ สุดท้ายจบลงด้วยการที่น้องจำชื่อคนในคณะเดินทางเป็นชื่อต้นไม้แล้วก็ดอกไม้นะจนกลายเป็นว่าไปเรียกชื่อคนเป็นต้นไม้ซะนะก็เป็นความน่ารักของน้องนะครับ คนก็เลยหัวเราะเฮฮากันนะครับ นี่เป็นไงเนื้อเรื่องของน้องก็น่ารักอยู่นะ ทุกคนครับ โดย skill ติดตัวของน้องนะครับ มีอะไรบ้างใช่ไหม skill แรกนะครับ Grace of Light เนี่ยเขาจะปกป้องสมาชิกในปาร์ตี้ด้วยการโจมตีแบบปลิดชีพ คือจะไม่ตายนั่นเองนะ แล้วก็อีกทั้งยังสร้างโล่ให้กับเพื่อนร่วมทีม นะครับ ขึ้นอยู่กับ Attack ของน้อง verina นั่นเองนะครับ เป็นเวลา 10 วิเลย ซึ่ง skill นี้จะถูกจำกัดให้ใช้ได้แค่เพียง cooldown 10 วิเลยนะครับ ส่วน skill ติดตัวต่อไปหรือว่า Gift of Nature เนี่ย โดยน้องเนี่ยเวลาที่โจมตีหนักหรือใช้ Heavy Attack นะครับ ก็จะสร้าง Sunflower Bloom นะครับ แล้วก็รวมถึงการโจมตีกลางอากาศที่ชื่อว่า Star Flower Bloom ด้วยนะครับ โดย skill นี้เวลาที่โจมตีเสร็จน้องจะตีแรงให้กับเพิ่มโจมตีแรงให้กับสมาชิกในปาร์ตี้เนี่ย20%เลยเป็นเวลา 20 วินะครับโอ้ buff สูงเหมือนกันนะครับเนี่ย ก็ผมว่ามีติดไว้อย่างน้อยเนี่ย หนึ่งตัวเนี่ยจะดีนะครับ มีติดเอาไว้แล้วกัน เพราะว่าน้องไปเล่นกับใครก็ได้เลยครับ นะ ไปเล่นกับใครก็ได้เลย เพราะว่ามีทั้ง heal มีทั้ง buff ตีแรงนะ ก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับตัวละคร tier ต่างๆ ที่ทางเว็บไซต์เนี่ยได้จัดมาให้พวกเราดู แล้วก็ผมก็มาขยายความต่อว่าตัวละครไหนเป็นสายอะไรและมี skill passive ที่น่าสนใจอะไรบ้าง เดี๋ยวพอตัวเกมเปิดเต็มๆแล้วเนี่ยเราอ่ะก็มาค่อยลงลึกรีวิวกันอีกแล้วกันนะครับท่านผู้ชมครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ตั้งใจรวบรวมมามากๆเลยนะอาจจะผิดพลาดประการใดไม่ว่าจะเป็นการออกเสียงหรือว่าอ่านผิดอ่านถูกแต่ว่าผมก็ตั้งใจรวบรวมข้อมูลที่มีมาก่อนเกมเปิดให้ท่านผู้ชมได้มากที่สุดเท่าที่ผมเนี่ยจะรวบรวมได้แล้วนะครับ ผมเลยอยากจะลงลึกกว่านี้แต่ว่ามันยาวแน่ๆนะนี่ขนาดว่าเราพูดถึงตัวละครแค่ไม่กี่ตัวเองนะยังไม่ได้พูดทั้งหมดด้วยนะครับแต่ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์แล้วก็ ทำให้เพื่อนๆตัดสินใจได้ว่าอยากจะเล่นตัวไหนอยากจะสนใจใครนะครับเป็นตัว5ดาวก็หวังว่าจะมีประโยชน์นะครับส่วนผมเองก็ได้ในใจไว้แล้วนะเดี๋ยวรอเกมเปิดเรามา เจอกันใหม่นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปเท่านี้ครับโชคดีแล้วเจอกันใครกดไลค์กด Subscribe ก็ขอให้วันจริงเปิดได้ตัวที่ชอบกันเร็วๆนะครับเจอกันครับสวัสดีครับ
Besides, not seeing the opponent heightens the thrill of the game.
Do you want to be the rule-setting shepherd or the rule-breaking black lab? Now, Rover, the story is yours to spin.